เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายนฮะ2556 นะครับ ก็ยังคงเป็นในเรื่องของการคาดการณ์ผลประกอบการนะครับ ตัวแรกก็ตัว Modern Form นะครับ หรือ Modern นะครับ เราคาดการณ์ผลประกอบการในไตรมาส 3 เนี่ยรายได้หลักนะครับ จะอยู่ที่สักประมาณ 800 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็ทรงตัว year on year นะครับ แล้วก็เติบโตเล็กน้อย Q on Q นะครับ โดยสัดส่วนและการเติบโตของรายได้เนี่ย หลักก็ยังมาจากตัวเฟอร์นิเจอร์บ้านห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับ ในขณะที่เฟอร์นิเจอร์สำนักงานเองก็ยังเป็นกลุ่มที่ยังคงมีการเติบโตได้โดดเด่นนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยเรามองอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ 8.8% year on year แล้วก็ 15.7% Q on Q มาอยู่สักประมาณ 44%อันนี้ก็จากสัดส่วนการส่งมอบงานโครงการที่มีอัตรากำไรดีเนี่ยสูงขึ้นนะฮะถึงแม้มีอัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้น แต่เนื่องจากค่าใช้จ่ายขายและบริหารเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากค่าโฆษณาและค่าขนส่งก็เลยทำให้กำไรสุทธิเนี่ยออกมายังทรงตัวเทียบกับปีที่แล้วนะครับมาอยู่ที่ 100 สัก 105 ล้านบาทนะครับโดยมีอัตรากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 13.14% นะครับในส่วนของ backlog นะครับณต้นพฤศจิกายนเนี่ยมี backlog นะครับอยู่ที่ประมาณ 2.8 พันล้านบาทนะครับโดย backlog กลุ่มใหญ่เนี่ยยังคงอยู่ในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์บ้านห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะฮะประมาณ 2,000 ล้านนะครับส่วนเฟอร์นิเจอร์สำนักงานเนี่ยอยู่สักประมาณ 500 ล้านนะครับส่วนอื่นๆก็อีกประมาณสัก 300 นะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยยังคงดำเนินนะครับงานตามนโยบายในการขยายฐานลูกค้าใหม่ๆนะฮะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ การร่วมมือกับพันธมิตรแล้วก็คู่ค้าเพื่อเปิดโอกาสนะครับในการขยายตลาดนะครับซึ่งก็จะเห็นได้จากเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนเนี่ยก็มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์แบรนด์ Modern Form L&E นะครับร่วมกับบริษัท Lighting and Equipment หรือตัว L&E ในตลาดนะครับแล้วก็ในวันที่ 16 พฤศจิกาก็จะมีการเปิดโชว์รูมในรูปแบบใหม่นะฮะ M Space Working and Living นะครับ หนึ่งแห่งนะครับแล้วก็ยังจะมีในเรื่องของการขยายสาขาเพิ่มนะครับอีก 2-3 แห่งนะครับเพื่อตอบสนอง ความต้องการของลูกค้ารายย่อยที่กำลังเติบโตนะครับ ให้ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับในรูปของ Outlet ต่างๆนะครับส่วนในไตรมาส 4 นะครับก็คาดผลประกอบการเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นอันนี้ก็เนื่องจากการเร่งส่งมอบงานแล้วก็เป็นฤดูจับจ่ายนะฮะทางฝ่ายก็คงมุมมองบวกต่อการดำเนินงานตามเป้าในปี 56 นะครับว่ารายได้จะเติบโต 15% แล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยจะโต 8% นะครับมาอยู่ที่ 444 ล้านนะครับส่วนเงินปันผลนะครับก็มองไว้ที่ 55 สตางค์นะครับ ส่วนในปีหน้านะครับ โทษในส่วนของเรื่องของ Treasury Stock นะครับเรามองว่าตัวบริษัทเองเนี่ยมีเงินสดอยู่ในมือนะครับความจำเป็นในเรื่องของการขาย Treasury Stock ออกมาเนี่ยคงไม่มีนะครับเราก็คาดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการตัดทิ้งออกไปนะครับส่วนในปี 57 เนี่ยค่าตัวรายได้ยังโตได้อีก 13% นะครับแล้วตัวกำไรสุทธิเนี่ยจะโตสัก 9% เทียบ year on year มาอยู่ที่ 485 ล้านส่วนปันผลก็จะอยู่ที่สักประมาณ 65 สตางค์นะครับ ประเมินมูลค่าหุ้นด้วยวิธี DDM นะครับ ราคาพื้นฐานปี 57 เนี่ยเรามองไว้อยู่ที่ 12 บาท 30 ก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ ตัว TK นะครับ ก็ปกติเนี่ยถ้าเราดูตามไตรมาสนะครับ เราจะพบว่าในไตรมาส 3 เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่ low season อยู่แล้วนะครับ หากแต่ผู้บริหารคาดกำไรในปีนี้เนี่ย คาดจะอ่อนตัวลงเป็นพิเศษนะครับ หลังจากการเร่งระบายรถยึดที่เข้ามาต่อเนื่องนะทั้งนี้เป็นผลมาจากภาวะน้ำท่วมในหลายจังหวัดก็ส่งผลให้โรงงานเนี่ยมีการปิดดำเนินงานนะครับ รวมไปถึงการบริโภคที่ชะลอตัวนะครับ ในส่วนของสินเชื่อนั้นเนี่ยคาดจะขยายตัวที่ประมาณ 1% Q on Q ก็ส่งผลให้ใน 9 เดือนนะครับสินเชื่อโต 6.8% นะครับ เดิมเนี่ยทางฝ่ายได้มองกำไรในไตรมาส 2 นะครับ จะเป็นไตรมาสที่ต่ำสุดของปีนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นการฟื้นตัวนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อสอบถามไปยังผู้บริหาร ล่าสุดก็พบว่าผลประกอบการในไตรมาส 3 เนี่ยยังไม่ดีขึ้นนะครับ จากการเร่งระบายรถยึดก็ทำให้ค่าใช้จ่ายอยู่ในระดับที่สูงต่อเนื่อง โดยทางฝ่ายคาดกำไรในไตรมาส 3 นะครับ จะอยู่ที่ 70สักประมาณ 78 ล้านนะครับ ลดลง 27% นะครับ เทียบกับ ไตรมาส 2 นะครับ ก็ถือว่าไตรมาสนี้ก็กลายเป็นไตรมาสที่ต่ำสุดของปีไปนะฮะ แล้วก็ยังคงลดลงประมาณ 61%เทียบ year on year กำไรที่ประเมินใหม่เนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่าที่เราเคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่ 129 ล้านอยู่ถึง 40%นะครับกำไรสุทธิในไตรมาส 4 นะครับ ต่อเนื่องไปไตรมาส 1 เนี่ยคาดว่าจะฟื้นตัว Q on Q หากทั้งปีเนี่ยทางฝ่ายได้ปรับประมาณการลงนะครับ 18%จากเดิมคาดการณ์ว่ากำไรจะอยู่ที่ 492 ล้านครับ ลดลง 31% year on year นะครับสำหรับ ในมุมมองปี 57 นะครับ ทางฝ่ายกังวลมากขึ้นจากผลของภาวะเศรษฐกิจต่อผลการดำเนินงานของตัว TK นะครับ โดยได้ปรับประมาณการกำไรลงจากเดิม 16.3%มาอยู่ที่ 592 ล้านบาทนะครับ หรือเพิ่มขึ้นสักประมาณ 20% year on year นะครับ ในเรื่องของราคาพื้นฐานเนี่ยเราก็มีการปรับลงนะครับ ในปี 57 ลงมาอยู่ที่ 13 บาทนะครับ แล้วก็คำแนะนำเนี่ยลงมาอยู่ที่ทยอยซื้อนะครับ ตัว Asiasoft นะครับ ผลประกอบการในไตรมาส 3 เนี่ยออกมา น่าจะกำไร drop ลงอย่างมากนะครับ โดยคาดกำไรในไตรมาส 3 เนี่ยจะลดลงถึงประมาณ 73%เทียบ year on year นะครับ แล้วก็ Q on Q ยังลดลงถึง 51%นะครับ มาอยู่ที่สัก 18 ล้านนะครับ สาเหตุหลักๆ ก็เนื่องมาจากรายได้ลดลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ทั้งจากเกมออนไลน์ แล้วก็เกมกล่องนะครับ ประกอบกับกระแสความนิยมในเกมเนี่ยได้เปลี่ยนไปนะครับ ไปเป็นเกมประเภท MOBA นะครับ ซึ่งเป็นเกมแอคชั่นผสมกับเกมวางแผนเนี่ยมีมากขึ้น ซึ่งในตลาดนี้เนี่ยเอเชียซอฟเองเนี่ยเพิ่งเข้าสู่ตลาดนะครับ ก็เลยทำให้ Market Share ของเขาเนี่ยถูกแย่งไปด้วยคู่แข่งนะครับ ก็เลยทำให้ Market Share ของเขาเดิมอยู่ในอันดับ1เนี่ยตกมาอยู่ในอันดับ2นะฮะแล้วก็คู่แข่งขึ้นไปอยู่ในอันดับ 1 แทนนะครับ แล้วก็เกมที่เปิด ในปีนี้เองก็ไม่ success ด้วยนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายต้นทุนนะครับ อันนี้ก็ปรับตัวลงเช่นเดียวกับตัวรายได้นะแต่เนื่องจากสัดส่วนเนี่ยจะลงต่ำกว่านะฮะเนื่องจากก็เพราะว่ามีคงต้นทุนคงที่บางส่วนนะครับ แล้วก็บริษัทย่อย 2 แห่งที่ ยังมีขาดทุนต่อเนื่องเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวฉุดอยู่ต่อไปนะครับ ก็เลยทำให้กำไรในไตรมาส 3 เนี่ยออกมาแย่ลงไปอีกนะครับ ส่วนในไตรมาส 4 เนี่ยทิศทางดีขึ้น Q on Q นะครับ เนื่องจากเขามีการเปิดเกม ใหญ่ Ragnarok 2 ภาษาไทยนะครับ ในเดือนตุลานะครับ เรามองว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะช่วยในเรื่องของรายได้ในไตรมาส 4 นะครับ เนื่องจากได้รับผลตอบรับที่ดี แล้วก็ในเดือนธันวาเองก็จะมีการเปิดเกม Ragnarok บนมือถือนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกมแรกที่เขารุกเข้าตลาดนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงไม่ได้ส่งผลอะไรในไตรมาส 4 นะครับ แล้วก็ปกติในไตรมาส 4 เป็น high season ด้วยนะครับ เราก็มองว่า Q on Q เนี่ยน่าจะดีขึ้นแต่ Year on Year ก็คงจะเห็นทิศทางการตกลงอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเกมเดิมๆที่เคยมีรายได้ดีเนี่ยกลับมีรายได้ที่อ่อนตัวลงนะครับ การฟื้นตัวเนี่ยก็คงต้องไปมองในปี 57 นะครับ ทั้งจากเกมที่เปิดนะครับในปลายปีอย่าง Ragnarok แล้วก็ Ragnarok บนมือถือนะครับ ก็จะมีการเปิดเกม MOBA ที่เป็นกระแสนิยมในตอนนี้นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ โดยมีการจับมือทั้งบริษัทจากอเมริกาแล้วก็จีนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเปิดเกมใหญ่ๆ 4-5 เกมนะครับที่เลื่อนจากปี 56 มาลงในครึ่งปีแรกของปี 57 นะครับ ซึ่งเกมเหล่านี้เนี่ยน่าจะคาดหวังในเรื่องของรายได้ได้ดีขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากในไตรมาส 3 กำไรเนี่ยปรับลดลงมาอย่างมีนัยยะสำคัญ แล้วก็ไตรมาส 4 มองยังชะลอตัวอยู่เนี่ยเราจำเป็นต้องมีการปรับประมาณการกำไรสุทธิลงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะก็คือจากเดิมที่มองกำไรอยู่ที่ 271 ล้านเนี่ยปรับลงมาเกือบครึ่งหนึ่งนะครับเหลือ 147 ล้านบาท หรือลดลงประมาณ 52% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ส่วนปี 57 มองจะฟื้นตัวนะครับ โดยมองกำไรเนี่ยจะกลับมาเติบโตที่ 42% มาอยู่ที่ 209 ล้านบาทนะครับ ก็ราคาพื้นฐานเนี่ยถูกปรับลงมาอยู่ที่ 9.45 บาทนะครับ แล้วก็เงินปันผลเนี่ยจะอยู่ที่สัก 67 สตางค์นะครับ ตัวนี้ก็มีการปรับคำแนะนำลงนะครับ จากซื้อมาเป็นทยอยขายนะครับ ตัว Q House นะครับ ก็เป็นในเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 3 นะครับ ในตัวของไตรมาส 3 นะครับ ถ้าหากเรามาดูในเรื่องของยอดจองเนี่ย เรามองยอดจองปีนี้เนี่ย น่าจะ ดีขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยยอดจองปีนี้เนี่ยน่าจะบรรลุเป้าทั้งปีได้ไม่ยากนะฮะเนื่องจากเขามีโครงการใหม่ที่เปิด 2 โครงการในเรื่องของคอนโด แล้วก็ 2 โครงการในเรื่องของตัวทาวน์เฮาส์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนอกจาก จะช่วยหนุนในเรื่องของรายได้ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 นะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันในไตรมาส 3 เองเนี่ยยอดโอนเนี่ยน่าจะไปแตะได้ถึง 4.7 พันล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 62%เทียบ year on year นะครับ แต่ Q on Q จะ drop ลงนะครับ Margin เนี่ยดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ year on year กำไรก่อนรายการพิเศษเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 111% year on year นะครับแต่ถ้าหากเทียบ Q on Q เนี่ยจะ drop ลงนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามทิศทางการโอนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยกำไรสุทธิจะลดลง 32% นะครับเนื่องจากในปีที่แล้วเนี่ยมีกำไรพิเศษจากการขายอาคารเข้ากองทุนนะครับถึง773ล้านซึ่งปีนี้ไม่มีนะครับโดยเราคาดว่ากำไรในไตรมาสนี้เนี่ยจะออกมาอยู่ที่694ล้านบาทนะครับ ทางฝ่ายเนี่ย ปรับลดราคาพื้นฐานลงนะครับโดยการปรับลด PE ลงนะครับทำให้ราคาพื้นฐานเนี่ยลงมาอยู่ที่ 3.30 บาทนะครับ เรา ปรับคำแนะนำนะครับมาเป็นทยอยซื้อนะครับ ตัว แล้วก็เป็น BECL นะครับก็เรื่องคาดการณ์ผลประกอบการเหมือนกันนะครับคาดว่าในไตรมาส 3 เนี่ยกำไรจะเพิ่มขึ้น 43% year on year แล้วก็ 16% Q on Q นะครับมาอยู่ที่ 557 ล้านนะครับสาเหตุที่ตัวกำไรปรับตัวดีขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของรายได้ค่าทางด่วนในไตรมาส 3 เนี่ยที่เพิ่มขึ้น 5% นะครับเนื่องจากได้รับปัจจัยบวกในเรื่องของการปรับขึ้นค่าทางด่วนนะครับเมื่อวันที่ 1 กันยานะครับก็ส่งผลให้รายได้ในเดือนนี้เนี่ยปรับตัวดีขึ้นประกอบกับก็มีการบันทึกกำไรจากการขายหุ้นของตัว CKP ตอนที่ IPO เข้ามาด้วยสักประมาณ 56 ล้านนะครับแล้วก็ได้รับส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเพิ่มขึ้นถึง 360% นะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ 155 ล้านบาทนะครับ จากการที่เขาเปลี่ยนการถือตัว TTW นะฮะจากเงินลงทุนมาเป็นบริษัทร่วมและตัว CKP เองก็คาดว่าจะมีกำไรที่ดีขึ้นนะครับส่วนในไตรมาส 4 เนี่ยเรามองว่าก็จะยังคงดีอยู่นะครับเนื่องจากจะเป็นไตรมาสแรกที่รับรู้เต็มไตรมาสในเรื่องของการปรับขึ้นค่าทางด่วนนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของทางด่วน อุดรรัตยานะครับในช่วงของแจ้งวัฒนะเชียงรากเนี่ยก็ได้มีการปรับขึ้นค่าทางด่วนด้วยนะครับเมื่อ 1 พฤศจิกายนนะครับโดยในส่วนของรถ 6 ล้อถึง 10 ล้อเนี่ยได้ขึ้นอีก 5 บาทนะครับส่วนรถ 10 ล้อเนี่ยขึ้นไปเนี่ยได้ขึ้นอีก 10 บาทนะครับแล้วก็ยังคงรับรู้ส่วนแบ่งกำไรนะครับจากตัว TTW ที่ปีก่อนเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็ตัว CKP ก็คาดว่าจะยังคงสูงขึ้นนะครับส่วนในปี 57 เนี่ยรายได้เนี่ยยังคงเติบโตได้ดีนะฮะอันนี้ก็เป็นไปจาก การปรับขึ้นค่าทางด่วนเต็มปีนะครับกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยจะยังคงเห็นการเติบโตได้อยู่นะครับแต่ถ้าหากดูในเรื่องของกำไรสุทธิแล้วเนี่ยคาดว่าจะปรับตัวลดลงนะฮะสาเหตุก็เนื่องมาจากในปี 56 เนี่ยมีการบันทึกกำไรพิเศษเข้ามาถึง 2,864 ล้านบาทนะครับซึ่งก็คาดว่าจะไม่มีในปี 57 แล้วก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ตัวกำไรสุทธิเนี่ยลดลงนะครับเราประเมินบนวิธี Sum of the Parts นะครับราคาพื้นฐานในปี 57 เนี่ยอยู่ที่ 74 บาทนะครับ
ปตทลงซื้อแปดที่ไง
ของเสียง เสียงอ่านเนี่ย อ่าน คือไม่ฟังอ่านนิวแทนก็แล้วกัน
นิวของใคร นิวอะไร
ไม่เป็นไร อ่านก็
ตัวอะไร
เลย
ปตท.สผ.นะคะ เมื่อวานก็ไปฟังเรื่องหลังจากที่ result ออกแล้วนะคะ ก็ quarter 3ก็ออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ดีกว่าที่คาดนะคะ ก็มองในแนวโน้มในปีหน้าเนี่ยก็มีทิศทางที่โตขึ้นนะคะ โดยที่มองปัจจัยที่ทำให้มีตัวรายได้ก็ยังคงเติบโตได้ก็คือโครงการมอนทาร่าที่ได้ผลิตเต็มปีนะคะ แล้วก็จะมีแหล่งใหม่เข้ามาเรียกว่าแหล่งซอติก้านะคะ ก็จะเริ่มส่งแก๊สได้ในธันวาปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้าก็จะได้มีรายได้เข้ามาเต็มปีเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีการขุดสำรวจเพิ่มนะคะ โดยที่ 9 เดือนเนี่ยก็สำรวจไปแล้ว 50 หลุมนะคะ ก็ใน quarter 4ก็จะสำรวจอีก 20 หลุมนะคะ สำหรับเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยก็ยังเป็นมองในทิศทางที่ทรงตัวนะคะ เฉลี่ยเบรนท์นะคะก็อยู่ที่ 107.5 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ปัจจัยที่จะทำให้ราคาปรับเพิ่มขึ้น ของราคาน้ำมัน คือมันมีทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบนะคะ อย่างเช่น ถ้าในแง่ปัจจัยบวกที่จะทำให้ราคาปรับเพิ่มขึ้นก็คือในเรื่องความไม่สงบในตะวันออกกลางนะคะ แล้วก็มี supply จากกลุ่มโอเปกที่มีแนวโน้มอาจจะลดลงนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจ ของตัวสหรัฐเนี่ยกลับมาในทิศทางดีขึ้น ก็จะมี demand เข้ามาในน้ำมันมากขึ้นนะคะ แต่ปัจจัยลบที่จะดึงให้ราคาน้ำมันลงเนี่ยก็มีเช่นในกลุ่ม non OPEC เนี่ยก็จะเริ่มส่งออกน้ำมันมากขึ้น ก็เท่ากับว่ามี supply เข้ามาในตลาดมากขึ้นนะคะ ก็จะอาจจะดึงให้ราคามีแนวโน้มลงได้ แล้วก็เศรษฐกิจในจีนนะคะที่ชะลอการเติบโตนะคะ ก็คือยังเติบโตแต่ในอัตราที่ลดลงนะคะ บวกกับเศรษฐกิจในยุโรปที่อ่อนแอนะคะ ก็พวกนี้ก็เป็นปัจจัยลบ แต่โดยรวมแล้วบวกกับปัจจัยบวกเข้ามาเนี่ย ก็เลยยังมองว่าราคาน้ำมันก็ยังคงทรงตัวนะคะ ปีนี้เราก็ลองมอง net profit growth อยู่ที่ 7% นะคะ แล้วแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 188 บาทต่อหุ้นนะคะ
เดี๋ยวเสียงฝากอ่านแค่ข่าวเดี๋ยวก็จะสองออก ถ้าไม่อ่านเดี๋ยวอ่านเสร็จบอกเดี๋ยวจะอ่านต่อ
ค่ะ ก็มีข่าวสั้นเมื่อวานประกาศงบหลายตัวเลยนะคะ CPALL กำไร 3Q ทรงตัว QQ นะคะ แม้ว่ามี FX loss แล้วก็มีดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ กำไรออกมา 2,660 ล้านนะคะ ทรงตัว QQ นะคะ ลดลง 8.4% year on year ไตรมาสนี้มี book FX loss เข้ามา 391 ล้าน แล้วก็มีดอกเบี้ยจ่ายจากการซื้อแมคโครเนี่ย 910 ล้านบาทนะคะ กำไร 9 เดือนขยายตัว 2.8% มาที่ 8,500 ประมาณ 8,500 นะคะ ทางฝ่ายคาด 4Q ยังมีทิศทางเป็นบวกนะคะ ทั้งจาก CPALL เองแล้วก็ตัวแมคโครนะคะ ตรงนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็แนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานปี 57 ก็คือ 51บาท40 นะคะ CPALL นะคะเดลต้าประกาศงบ quarter 3 1,642 ล้านต่ำกว่าคาด 5%นะคะ โดยเป็นผลจากในเรื่อง margin ที่ต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะ ยอดขายเพิ่มขึ้น QQ นะคะ อยู่ที่เพิ่มขึ้น 19%อยู่ที่ 9,664 ล้านนะคะ จากการเพิ่มขึ้นของพวก power supply ที่ใช้ในกลุ่มโทรคมนาคม แล้วก็กลุ่มที่จัดเก็บข้อมูลนะคะ margin เหลือ 27.2 นะคะ ปีที่แล้วอยู่ 30.8 เพราะปีที่แล้วมีการโอนกลับการตั้งสำรองในกลุ่มโซล่าเข้ามานะคะ ค่าใช้จ่ายควบคุมได้ดี ดอกเบี้ยจ่ายลดลง ภาษีจ่ายลดลงนะคะ แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐานนะคะ 53บาท50 นะคะ แมคโครกำไร quarter 3นะคะ เพิ่มขึ้น 6.8% QQ นะคะ ก็ 36% year on year นะคะกำไรออกมาก็คือ 1,024 ล้านนะคะ เป็นผลจากการเร่งขยายสาขาในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะคะ แม้ว่าตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยจะปรับขึ้นนะคะ จากค่าแรงแล้วก็ค่าไฟฟ้านะคะ 9 เดือนกำไรโต 9.6% year on year นะคะ อยู่ที่ 2,993 ล้านนะคะ จากยอดขายที่เพิ่มขึ้นประมาณ 13%นะคะ พร้อมกันนี้เนี่ยทางแมคโครก็ประกาศจ่ายปันผลนะคะสำหรับงวด 9 เดือนเนี่ยก็คือ 50 สตางค์นะคะ ขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะคะ จะจ่ายปันผลวันที่ 4 ธันวานะคะ แนะนำถือราคาพื้นฐานของแมคโครปี 57 นี้อยู่ระหว่างการปรับประมาณการอยู่นะคะ LPN กำไรออกมาตามคาดนะคะ 614 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 13% year on year แต่ Q on Q ลดลงไป 23%เป็นไปตามยอดโอนที่เพิ่มขึ้น 10%นะคะ แล้วก็ลดลง 20% Q on Q นะคะเนื่องจากการโอนโครงการที่ชลบุรีมีบางส่วนที่โอนไปปีหน้าทำให้บริษัทเนี่ยลดเป้ายอดโอนลง 7%เป็น 14,000 ล้าน ทางฝ่ายปรับลดกำไรปี 56 ลง 9%การเติบโตของยอดโอนปีหน้ายังไม่ชัดเจน backlog รอโอนปีหน้า มีแค่ประมาณสัก 8.1 พันล้านนะคะ เทียบกับเป้าโอนปีหน้านะคะ 16.2 พันล้านเนี่ย ก็ต้องลุ้นยอดจองโครงการใหม่ที่จะเปิดในให้จองในต้นปีนะคะ ประมาณสัก 4-5 โครงการนะคะ มองราคาหุ้นซื้อขาย PE ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยในอดีตนะคะ ตัวนี้แนะนำถือนะคะ ราคาพื้นฐานเนี่ยปรับลงมาเหลือ 20 บาท 3 สตางค์นะคะ แล้วก็ GC นะคะ PTTGC กำไรออกมา 9,610 ล้านนะคะ เพิ่มขึ้น 130% Q on Q year on year ลดลงไป 25%นะคะ จากการใช้กำลังการผลิตในของโรงกลั่นแล้วก็โรงอโรเมติกที่มากขึ้นนะคะทำให้สามารถรับรู้ส่วนต่างของผลิตภัณฑ์ที่ยังอยู่ในระดับค่อนข้างสูงของ 2 สายธุรกิจนี้นะคะชดเชยการเดินเครื่องที่ลดลงของสายโอลิฟินนะคะ หลังปริมาณวัตถุดิบก๊าซธรรมชาติได้รับผลกระทบจากเหตุฟ้าผ่านะคะของโรงแยกก๊าซ5นะคะ Quarter 3ออกมาดีกว่าที่ประมาณการไว้ 6% นะคะ เราประมาณอยู่ 9,047 ล้านนะคะ เนื่องจากมีผลกำไรจากสต็อกน้ำมันที่สูงกว่าคาดนะคะ แล้วก็มีกำไรจากการป้องกันความเสี่ยงประมาณ 1 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ส่งให้ช่วง 9 เดือนเนี่ยกำไรเพิ่มขึ้น 7% อยู่ที่ 25,857 ล้านนะคะ แนวโน้ม 4Q เนี่ยได้ปัจจัยบวกจากการกลับมาเดินเครื่องของโอลิฟินนะคะ ตัว GC เนี่ยแนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน 84 บาทนะคะ ก็มีไป preview ของตัว SMT มานะคะ ก็ต้องบอกว่า SMT เนี่ยตัวผลประกอบการใน จาก Operation เนี่ยยังขาดทุนอยู่นะคะ เนื่องจากว่าในส่วน IC เองเนี่ยก็ run ยังไม่ได้ว่าดีขึ้นมากนะคะ เกินจุด break even เท่าไหร่นะคะ ก็ทำให้ IC เนี่ยยังขาดทุนอยู่นะคะ แต่ว่าใน quarter นี้เนี่ยน่าจะมีรายการพิเศษในเรื่องของการรับรู้น้ำท่วมเข้ามานะคะ แต่หากเทียบ quarter quarter เนี่ยจะเห็นผลประกอบการดีขึ้นนะคะ แนวโน้ม quarter 4เองเนี่ยต้องบอกว่าไม่แตกต่างจาก quarter 3มากนักนะคะ เนื่องจากว่าเข้าสู่ low season ในกลุ่มชิ้นส่วนนะคะ ทั้งปีเนี่ยยังคาดหมายการดำเนินงานปกติเนี่ย จะขาดทุนอยู่ 228 ล้านนะคะสำหรับปีหน้าเองเนี่ยมองว่าผลประกอบการน่าจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของ IC เนี่ย ที่จะมีลูกค้าใหม่ๆเนี่ยคาดว่าจะเริ่มผลิตเนี่ยตั้งแต่quarter 1ของปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ ส่วน RFID เนี่ยก็มองว่าเป็นสินค้าที่มีศักยภาพดีนะคะ แต่ว่า ตัวยอดขายหรือว่าการดำเนินงานเนี่ยน่าจะยังไม่มีนัยยะต่อผลประกอบการปีหน้านะคะ ตัว SMT แนะนำซื้อเก็งกำไรนะคะ ปรับราคาพื้นฐานปี 57 เป็น 8 บาท 20 นะคะ ปิดประชุมในส่วนพื้นฐานค่ะ